สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่าด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าด้วยจ้า วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนอีกแล้วนะคะพี่น้องขาหรือว่ายีนชาแนลนะคะ หรือว่าน้องยีน หนูยีน พี่ยีนเนาะ แล้วแต่ความสะดวกความสบายนะคะ ใครจะเรียกแบบไหนก็ได้นะคะ วันนี้ก็มากับแนวทางฮานอย3นอยเหมือนเดิมจะสูตร1เม็ดเดียวจะพี่น้อง เม็ดเดียวคลอแคเลจะพี่น้องจ๋าเม็ดเดียวแขนๆจริงๆ มาจนเฮือกสุดท้ายจะพี่น้องจ๋า มาเฮือกสุดท้ายจริงๆจ้ะพี่น้อง นี่ วันไหนที่เน้นให้พิเศษกับ VIP ก็มาพิเศษแล้วก็ V ไม่มาเนาะวันนี้ให้พิเศษกับปกติ ไม่มาแต่ พี่น้อง FC บางท่านก็ถ้าชอบเม็ดเดียวจริงๆนี่ตามถึงที่สุดนะ บางคนก็ตามถึงที่สุดเนาะในที่สุดก็มาเฮือกสุดท้ายก็โอ้ยโล่งอกโล่งใจเนาะ ดีกว่าหลุดหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังดีนะคะ ถึงจะไม่ดีมากแต่ก็ยังดีเนาะยัง หายใจโล่งนิดนึงเนาะพี่น้อง มา08 08นะคะ08ตรงๆเนาะ08รอบสุดท้ายจริงๆจ้ะ รอบแรกไม่มา ยีนก็คิดแล้วสงสัยวันนี้ศูนย์จะไม่มาแน่ๆเลย มิดซีรีเลยพี่น้องจ๋าสุดท้ายก็มา รอบสุดท้ายเฮือกสุดท้ายจริงๆจ้ะ เม็ดเดียวจริงๆจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับ สูตรวัดใจเนาะ ที่ยีนเน้นรอบไปก็ไม่ได้มาตามรอบนะคะแต่ที่เน้นย้ำตลอดก็คือ3นอยนะจ๊ะ ไม่ได้รูดให้แล้วเจาะให้นะคะสำหรับพี่น้อง ที่ชื่นชอบสูตรวัดใจเนาะ สูตรวัดใจก็จะให้ตัวเด่นมา2ตัวแล้วก็เจาะเน้นๆอย่างเดียวนะคะต่อไปแต่ถ้าใครอยากเด้งหน้าเด้งหลังก็ยีนก็บอกตลอดนะคะแอดยีนสายรูดจ้ะแต่ถ้ามาถูกตัวนี่เด้งหน้าเด้งหลังจริงๆนะคะแต่ถ้ามา ไม่ถูกตัวก็ รอบเดียวคู่เดียว ก็ยังดีนะคะดีกว่าไม่มาเลยเนาะ ดีกว่าไม่มาเลย นี่นะคะอันนี้ที่เน้นรอบให้ไม่มาตามรอบนะคะแต่ที่สำคัญก็คือ3นอยยังเป็นสูตรวัดใจ3นอยเหมือนเดิมนะคะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะคำว่า3นอย ก็มาตัวเน้น อันนี้คือคัดสรรมาอย่าง เต็มที่แล้วนะคะให้7คู่แล้วเด่นและ7คู่คือคัดสรรมาอย่างเน้นๆอย่างเดียว ก็อันนี้ไม่ได้เน้นให้นะคะแต่ก็เจาะให้นะคะ10ตัวเจาะให้7 คู่เนาะ10คู่เจาะให้7คู่7คู่ไม่ได้รูดให้นะคะแต่ถ้าเอามาไม่ถูกก็คือ บางทีอาจจะไม่ได้มาสักคู่เลยบางทีก็อาจจะได้มาคู่เดียวนะคะ ถ้าใครชอบตัวไหนยีนก็บอกเลยแอดยีนสายรูดจะเป็นน้องจ๋า จำขึ้นใจเนาะแอดยีนสายรูด เพราะว่าถ้าตัวใดตัวหนึ่งมาแบบเด่นๆดูอย่างวันนี้เนาะมารอบ VIP ก็มา เด้งหน้าเด้งหลังก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ อันนี้ก็มาตามต่อสูตร1ต่อเนาะสูตร1เม็ดเดียว เอา ไปไหนละ วันนี้ก็จะมาตามต่อสูตร1เม็ดเดียวนะคะมาฝากพี่ฝากน้องเหมือนเคยจะพี่น้องจ๋าจะเป็นหมูหรือเป็นจ่าก็ตามลุ้นต่อด้วยกันนะจ๊ะ วันที่23นะคะ23เดือน3ปี64นะคะ กับแนวทาง ฮานอยนะคะ3นอยจ้ะพี่น้องจ๋าเอา สูตร1เม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวคลอแกแลคำว่าเม็ดเดียวบางคนเขาก็ไม่เข้าใจเนาะก็เข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งเม็ดเดียวยีนก็คือตัวเดียวนะคะแต่ที่ยีนรูดให้เน้นให้อันนั้นคือของแถมนะคะ เม็ดเดียวยีนคือตัวเดียวนะคะคือตัวเด่นโดดๆเดียวๆเท่านั้นนะคะเม็ดเดียวของยีนนะคะ อันนั้นคือพิเศษให้นะคะ พิเศษให้รูดให้แล้วก็เน้นตัวให้นะคะอันนั้นคือพิเศษแต่คำว่าเม็ดเดียวยีนคือยีนให้ตัวเดียวนะคะ ไม่มี ตัวเสริมตัวเพิ่มนะคะไม่มีวิ่ง มีอะไรนะคะถ้าจะวิ่งก็วิ่งตัวเดียวรูดก็รูดตัวเดียวนะคะสำหรับแอดยีนสายรูดนะคะ วันนี้ก็จะ ให้ตัวเด่นตัวเดียวเหมือนเดิมจ้ะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ พี่น้องท่านใดชื่นชอบเนาะ ก็เตรียมแคปหน้าจอหรือว่าจดใส่กระดาษไว้นะคะ อันนี้ก็จะรูดให้เหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็จะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ เน้นๆ แต่ตัววิ่งตัวรูดคือให้ตัวเดียวจ้ะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะรูดให้เลยนะคะ 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89นะคะ ตัวเดียวนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ที่สำคัญก็ยังเป็น3นอยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า กันก็ยังเป็น3นอยอยู่นะจ๊ะ ที่จริงอันนี้ยินว่าจะให้ปกติกับ VIP นะ แต่ยินจะให้พิเศษกับปกติ แต่ถ้า ดีไม่ดีก็จะหลุดไปอยู่ VIP เหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋า มาแล้วก็ชอบนะคะ มาแล้วก็มาอีกได้เนาะถ้าตัวเด่นมาก็ไม่แน่นะจ๊ะ ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางจ้ะพี่น้องชมเพื่อความบันเทิงนะคะพอได้ลุ้นไปด้วยกัน เนาะจะได้คลายเครียดกันเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นเต้นดีเนาะ ก็จะเน้นให้นะคะตัวที่ยีนชอบเนาะ ตัวที่ยีนชอบก็ไม่ใช่ว่าจะมาทุกตัวนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอย่าชะล่าใจนะคะแอดยีนสายรูด แอดยีนเองก็ไม่รู้ 100% นะคะว่าตัวไหนจะมาตัวไหนไม่มานะคะ ตัวเบิ้ลนี่ก็ มาบ้างไม่มาบ้างนะคะอย่าลืมนะคะพี่น้องยีนอาจจะไม่เน้นให้แต่ก็อาจจะมานะคะ ยีนอาจจะไม่ได้เน้นให้แต่ก็ อาจจะมาก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะพี่น้อง1 2 3 4 5 6 7เอาวันนี้เน้นให้7คู่พอดีไม่ดีตัวไม่ได้เน้นอาจจะมานะจ๊ะ อย่าชะล่าใจกับแอดยีนนะจ๊ะ แอดยีนก็ไม่ได้แม่นเป๊ะป่านนั้นเนาะ แอดยีนก็อยากจะเน้นๆตัวที่มันมาจริงๆให้ตัวเดียวคลอแคแลเนาะ แต่แอดยีนเองก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นสูตรคำนวณเป็นสูตรวิเคราะห์ ออกมาแบบนี้ยีนก็เอามาแบ่งปันพี่น้องแบบนี้นะคะก็แบ่งปันแนวทางกันไปเนาะ ยีนก็ไม่ได้ขออะไรมากมายจากพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ก็ แค่ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนเนาะได้ ทำคลิปดีๆแนวทางดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ ก็อยากให้ทุกคนปังๆทุกวันนะคะเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะยีนก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ก็ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะขอบคุณทุกการติดตามด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนทุกๆวันเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ แคปหน้าจอไว้จ้ะพี่น้องจ๋า